เงินเท่าไหร่นะครับยอดเงินทั้งหมดตอนนี้ครับ
อยู่ที่รวมดอกเบี้ยด้วยอยู่ที่2.6
อ่า
ล้านค่ะ
2.6 ล้านถ้าเขาคิดค่าปรับค่าอะไรเนี่ยตกวันเท่าไหร่ครับต้องจ่ายเขา
ใช่ วันละแสนเลยค่ะ
วันละคือรวมเบ็ดเสร็จใน2 ล้านกว่าเนี่ยเป็นเงินจริงสดที่ได้รับจริงๆประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ8-9 แสนนะคะ
เริ่มต้นอยากให้เล่าให้ฟังว่าเราไปหลงเชื่อยังไงครับตอนแรก
ก็คือว่าเริ่มต้นเริ่มแรกก็คือมีคนเข้ามาทัก LINE อะค่ะ ประมาณนี้ว่าแบบสนใจกู้ยืมเงินไหมอืมเราก็แบบหลงเชื่อก็เลยกดเข้าไปว่าสนใจขอรายละเอียดหน่อยอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วเขาก็ส่งรายละเอียดมาให้เหมือนกับเริ่มแรกอะค่ะกู้30,000
อืม อืม อืม
บาท
อืม
ได้รับ32,000แต่ว่าชำระภายใน7 วันอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็ถ้าไม่ชำระเขาก็จะมีค่าปรับอะไรประมาณนี้
อ๋อ
อืม
รอบแรกเราชำระไปตรงไหมครับ
ตรงค่ะ
อ๋อลองดูเนาะแล้วก็ตรง
ใช่
แต่หลังๆมามีปัญหาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เริ่มหมุนไม่ทันแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้เริ่มหมุนไม่ทันมันบวกค่าปรับมากขนาดไหนครับ
10% 10 10% ต่อวันค่ะของเงินต้นไอของเงินที่เรากู้
โอ้ 10%ต่อวัน
ใช่
เฉลี่ยทุกวันนี้กี่แอปครับที่เราสมัครที่เรา
18แอปค่ะ
18แอปเพื่อที่จะเอามาแก้ปัญหาไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
อ๋อเพราะว่าเรารู้เท่าไม่ถึงการเนาะ
ใช่ค่ะ
เราก็เลยอยากแก้ปัญหาไปคิดว่ามันจะหมุนเวียนได้
ค่ะ
อ๋อเงินเท่าไหร่นะครับยอดเงินทั้งหมดตอนนี้ครับ
อยู่ที่รวมดอกเบี้ยด้วยอยู่ที่2.6
อ่า
ล้านค่ะ
2.6 ล้านถ้าเขาคิดค่าปรับค่าอะไรเนี่ยตกวันเท่าไหร่ครับต้องจ่ายเขา
ใช่ วันละแสนเลยค่ะ
วันละแสนเนาะ
ใช่
เห็นบอกว่าถึงวันละ150,000ด้วยถ้าคำนวณดูแล้ว
ใช่ค่ะ ประมาณนี้เลย
อ๋อแต่รับเงินจริงเท่าไหร่ครับเงินที่รับจริง
ถ้ารับเงินจริง ไม่ถ้าสมมติว่าเหมือนเรากู้400,000รับจริงแค่280,000ประมาณนี้ค่ะ
ๆ คือรวมเบ็ดเสร็จใน2 ล้านกว่าเนี่ยเป็นเงินจริงสดที่ได้รับจริงๆประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ8-9 แสนนะคะประมาณนี้
อ๋อ 8-9 แสนโอเคครับ
ใช่
มีข่มขู่ไหมครับ
มีค่ะ
ขู่ว่าอะไรมั่งครับ
ขู่แบบจะมาตามถึงบ้านอะไรประมาณเนี้ยมีด่าทั่วไป
อืม อ๋อแล้วเขาดูดข้อมูลอะไรไปมั่งครับ
มีดูดข้อมูลมีเบอร์โทรศัพท์ที่เราเมมเบอร์อะค่ะเมมชื่อในโทรศัพท์คือเขาดึงข้อมูลไปหมดเลย
อืม อ่า
แล้วก็มี มาคุกคามทาง Facebook ทางออนไลน์
อืมข่มขู่อะไรพวกนี้เนาะได้ไปแจ้งความไว้หรือยังครับ
ใช่ค่ะ ไปแจ้งแล้วค่ะ
อืมแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้มีเจตนาที่จะโกงเขาเนาะ
ค่ะ
ไม่ได้มีเลยนะแต่ว่ามันบางทีมันเกินไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋ออยากฝากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลยังไงครับเรื่องนี้
อื ก็คืออยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะค่ะก็คืออยากให้เข้ามาดูแลช่วยเหลือแล้วก็อยากเตือนให้ทุกๆคนน่ะค่ะเป็น
อืม อย่าตกเป็นเหยื่อเนาะ
ใช่ค่ะอย่าตกเป็นเหยื่ออย่าหลงเชื่อ
อืม อืมคือเราเจอประสบการณ์ด้วยตัวเองแล้วเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
มันไม่มีอะไรที่แบบหามาได้ง่ายๆเลย
อืมก็คือเป็นอุทาหรณ์เนาะแต่ว่าทีนี้ในเรื่องความปลอดภัยนี้ก็เราก็ต้องพึ่งพาเจ้าหน้าที่บ้านเมืองใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ได้แจ้งความไปแล้วเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อแล้วโทรมาข่มขู่ทุกวันไหมครับ
โทรทุกวันเลยค่ะโทรแบบโทรทุกทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือเพื่อนหรือ
อืม อืม
ทุกๆคนที่หนูเมมเบอร์ไว้ในโทรศัพท์อะค่ะ
อืม แล้วข้อพิรุธเขาเราขอพบเขาได้ไหม
ไม่ได้เลยค่ะ
เขาบอกไหมว่าอยู่ไหน
เขาไม่บอกค่ะว่าเขาอยู่ที่ไหน
อ๋อแต่ว่าคนที่ทวงมานี่ซ้ำหน้าไหม
อ่าไม่ค่ะคือเบอร์ไม่ซ้ำแล้วก็โทรกลับไม่ได้เลย
โทรกลับไม่ได้เลยอ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเรากู้แอปผ่านนี้ก็จะมีแอปอื่นๆไหลเข้ามา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือเขาจะทักมาตลอดว่าสนใจไหมพอเรากู้แอปนี้ปุ๊บแล้วก็มีแอปอีกแอปหนึ่งทักมาตลอด
รู้กันอะไรประมาณนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเหมือนรู้กันก็คือทำให้เราหลงเชื่อไปเรื่อยๆเขารู้ว่าเรามีเครดิตเราอยากสมัครไว้นี้เขาก็มาเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อครับผมก็คือตอนนี้ก็คืออีกส่วนหนึ่งเราที่เราออกมาขอความเป็นธรรมอีกส่วนหนึ่งเราอยากให้เป็นอุทาหรณ์ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
เหรอครับพี่สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะแพมนะคะ
อ่า
ค่ะ
ครับครับแอมสวัสดีครับ
ค่ะพอดีหนูจะถามพี่อะว่ายอดของหนูอะตอนเนี้ย
ครับ
เหลือเท่าไหร่
ยอดของหนูว่าที่ตกมา400,000ยังไม่ได้จ่ายสักบาทเลยนะแพม
อืมแล้วหนูขอเวลาได้ไหมคะ
ของวินโลนอ่ะแพมได้จ่ายเขาไหมวินโลนอ่ะถ้าได้จ่ายแค่ไม่ให้พี่เดี๋ยวพี่ตัดยอดให้
ไม่หนูถามพี่แล้วหนูขอเวลาได้ไหมคะ
ได้ครับแต่แพมหายอดมาชำระให้พี่หน่อยได้ไหมพี่จะเอายอดส่วนตรงนั้นนะไปคุยกับทางบริษัทปล่อยเงินเพราะว่าตอนนี้เขาส่งชื่อพี่มาส่งชื่อแพมมาให้พี่อะไรปล่อยเงินอ่ะเข้าใจไหม
วันไหน อ๋อเข้าใจค่ะ
อ่านั่นแหละพี่อยากเจรจากับเราอยากคุยกับเราให้รู้เรื่องเพราะว่ายอดมันไม่ใช่น้อยๆไงพี่ไม่อยากจะ นะ เรารู้กันอยู่อ่ะเงินกู้นอกระบบเนาะ
ค่ะพี่คะแล้วบริษัทที่อยู่ในหนูขอไปเจรจาได้ไหมคะ
ไปเจรจายังไง
เอ้า
แต่ว่า ถ้าให้พี่ไปตามที่อยู่ทะเบียนบ้านนะได้เพราะว่าเขาโยนชื่อเรามาให้พี่แล้วเอาตรงๆเลย เราทำแบบเนี้ยมันเราก็รู้อยู่ว่าบริษัทของพี่อ่ะทำมันเกินกฎหมายกำหนดไว้เข้าใจไหม
อืมค่ะพอดีว่าแพมจะเอาหลักทรัพย์ไปให้ดูอะค่ะว่าแบบจะพอใช้หนี้ไหมอะไรยังไงอะค่ะ
เออ
เพราะว่าตอนนี้มีโฉนดที่ดิน
มันไม่ได้เราแพมมัน รับไม่ได้เราแพมพูดจริงๆนะถ้าเราเอาเข้าธนาคารเราเอาเงินส่วนก้อนนั้นนะมาปิดของพี่อะพี่สามารถไปเจรจาทางบริษัทเงินกู้ได้พี่ยินดีที่จะ เสนอให้ได้เข้าใจไหมเพราะว่าพี่อะอยู่ส่วนกลางตอนเนี้ย แล้วยอดมันหลัก ครึ่งแสนนะไอ้ครึ่งล้านนะ มันไม่ใช่น้อยๆอ่ะสำหรับพี่นะเงินเดือนพี่15,000
อืมพี่
แต่พี่ทำงานให้เขาไง
พี่คะถ้าสมมติว่าหนูโอนปิดเนี่ยพี่สามารถลดให้ได้เท่าไหร่คะ
มันต้องไปคุยกับทางบริษัทอีกอะแพลเอางี้นะเราจะปิดตอนไหนเรานัดกับพี่คุยกับพี่ให้รู้เรื่องเดี๋ยวพี่ไปคุยทางบริษัทก่อนแล้วก็มาตกลงให้มันจบกันด้วยดีไงถ้าพี่รับปากเราว่าจบให้แต่พอเราโอนมามันไม่จบให้มันก็เป็นเรื่องอีกเหมือนเดิมถูกต้องไหม
อ๋อค่ะ
พี่ต้องเคลียร์ก่อนเราคุยกับพี่ก่อนได้เลยแล้วพี่จะเอาคำเสนอของเราไปคุยปรึกษากับทางบริษัทว่าเออลูกค้าติดต่อกลับมาแล้วนะอะไรเงี้ยเขาขอปิดจบที่เท่าไหร่
ค่ะ อืมค่ะ อืม
อะไรงี้เดี๋ยวพี่จะให้คำตอบอีกทีนึง
ค่ะหนูขอเวลาสักเดือนหนึ่งได้ไหมพี่
เดือนหนึ่งเพลเอาตรงว่าถ้ามียอดปิดพี่สักครึ่งหนึ่งก่อนหรือ100,000ก่อนพี่เอาไปคุยเขาได้เพราะว่ายอดของเรา400,000เข้าใจไหม
หนูขอภายในเดือนนี้ได้ไหมคะพี่จะให้ส่วนลดเท่าไหร่อ่ะ
ฮัลโหล ภายในเดือนนี้ใช่ไหมเพราะว่าอันนี้มันต้นเดือนอยู่เลย
ค่ะ พี่จะให้ส่วนลดเท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวพี่ไปคุยทางบริษัท เดี๋ยวพี่ไปคุยทางบริษัทก่อน
อ่า
น่าจะเป็นค่าปรับนะค่าปรับเขาน่าจะไม่ปรับแต่ถ้าส่วนลดมันน่าจะลดไม่ได้เยอะหรอกเพราะว่า ตามที่ตกลงเดี๋ยวลองไปคุยก่อนเราก็พิมพ์มาเดี๋ยวพี่แคปหลักฐานตรงนี้ไปส่งให้เขาว่าเราพิมพ์มาเลยว่าพี่ถ้าหนูปิดยอดภายในเดือนนี้จะมีส่วนลดเท่าไหร่พิมพ์มาเดี๋ยวพี่แคปตรงนั้นเอาไปคุยทางบริษัทให้โอเคไหม
อืมได้ค่ะ